ครับที่อำเภอมะขามอำเภอคิชฌกูฏนะครับ ตกแรงมากนะครับฝน ที่สอยดาวไม่มีเลยครับ ไม่รู้วันนี้ที่สอยดาวฝนตกหรือเปล่านะครับ พอดีขึ้นมาส่งหน่อกล้วยครับ ตกโคตรแรงนะครับ ไม่แปลกใจนะครับที่ออกข่าวที่อำเภอขลุงน้ำท่วมที่จันทร์นะครับ วันนี้มาส่งหน่อกล้วยโอ้โหตกไม่หยุดนะครับ มืดฟ้ามัวดินเลยครับ เพื่อนๆที่พี่เข้ามานะในตัวเมืองจันทร์วันนี้ก็ขับรถดีๆด้วยนะครับ ถนนลื่นมากครับผม นะครับ ไม่ว่าจะสั่งเยอะสั่งน้อยนะครับ ทางฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเราก็พร้อมบริการ ส่งหน่อกล้วยให้ลูกค้าถึงที่นะครับ เราไม่ได้บวกอะไรเพิ่มนะครับ ค่าน้ำมันก็คิดตามความเป็นจริงครับผม ถ้าต้องการหน่อกล้วยไข่สดนอกสวยนึกถึงฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ